โอเคครับผมสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเปรม BorntoDev แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับตอนที่2เนาะเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับผมเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเนาะ part ที่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ย part ที่2เนี่ยอาจจะมาไวกว่านี้เนาะแต่ว่าดันครับดัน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 อัดวิดีโออยู่ครับจริงๆอัดเสร็จแล้วเนาะอัดวิดีโออยู่ปุ๊บกด save ปุ๊บฮาร์ดดิสก์ไม่พอครับผมอ้าวโหเจ็บมากๆเลย20 นาทีพูดไปไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับผมโอเคครับเรา part ที่แล้วเนี่ยเรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับว่าขั้นตอนการเขียนโปรแกรมใช่ไหมมี6ขั้นตอนใช่ไหมครับผมแล้วก็มีภาษาใช่ไหมจำได้ไหมเอ่ยว่า ล่างสุดเนี่ยคืออะไรเกี่ยวกับระดับของภาษา ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมฮาร์ดแวร์เนี่ยคืออะไรฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ภาษาเนาะฮาร์ดแวร์เป็นอุปกรณ์ด้านล่างสุดเลยชื่อเกี่ยวกับเช่นเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่ารวมถึงอุปกรณ์ CPU เนี่ยครับผมฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมก็เป็นฮาร์ดแวร์เนาะ ต่อมา เป็น Machine Language ใช่ไหม Machine Language คืออะไร Machine Language คือภาษาเครื่องนั่นเอง LANG แล้วกันเนาะผมย่อมาจาก LANGUAGE แปลว่าภาษานั่นเอง language แปลว่าภาษานะครับผม Machine Language มีอะไรบ้าง 0 กับ 1 จำได้ไหมเอ่ย 0 1 0 1 0 1 0 1 พวกนี้คือ Machine Language เนาะ ต่อมาคือภาษาระดับต่ำภาษาระดับต่ำต่ำคือ low level นั่นเองครับผมก็คือพวกเวลน้อยนั่นแหละพวก noob นั่นเองนะครับผมถ้าเล่นตามเกม low level language คือเช่นพวก assembly นั่นเอง assembly bly ปุ๊บ assembly language เนี่ยก็มีเป็นภาษาที่มีคำ เข้ามาบ้างนะผมเช่น add remove หรือว่า insert หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นคำง่ายๆครับผมเข้ามาเสร็จแล้วก็ มีตัวเลขมีอะไรต่อตามท้ายด้านหลังก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าเนาะจาก 0 1 เราไม่เข้าใจเลยกลายเป็นเข้าใจบ้าง นะแต่เขียนยากมากเลยบอกตรงๆว่าเขียนยากกว่าภาษาที่เราใช้ทุกวันนี้ภาษาที่เราใช้ทุกวันนี้คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น high level language ใช่ไหมครับผม high แปลว่าสูง ก็คือพวกเวลสูงนั่นแหละพวกเทพนั่นเองครับผมพวก เล่นมานานแล้วนะพวกเซียนหมดเรียนมานะครับผมโอเคนี่จะเป็นพีระมิดอย่างนี้ high level language เช่น C C++ อย่างเงี้ยผมหรือว่า C Sharp อย่างเงี้ยผม รวมทั้ง Java ด้วยพวกเนี้ยก็จะเป็น high level language นะครับผม โดยภาษาพวกนี้ก็จะใกล้เคียงกับภาษาคนขึ้นไปอีกนะครับผมเวลาเขียนคำสั่งใช้งานอะไรเนี่ยก็จะอย่างเช่นต้องการปริ้นข้อความออกมาบนหน้าจอใช่ไหมแสดงข้อความออกมาก็จะใช้ปริ้น อะไรประมาณนี้ครับผมได้เลยนะครับผมก็คือเข้าใจง่ายขึ้นถ้าเกิดต้องการปริ้นข้อความอะไรออกมาล่ะก็พิมพ์ไปข้างหลังว่าอย่างเช่น BorntoDev อย่างเงี้ยผมปุ๊บจุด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 โอเค อย่างเงี้ยผมก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะจากสูงเนี่ยมันก็ต้องลงมาต่ำใช่ไหมคำว่า print หรือคำสั่งที่อยู่ใน high level language เนี่ย ไม่ใช่ว่า Computer รู้นะครับภาษา C++ Computer รู้ไหมไม่รู้ภาษา C Sharp Computer รู้ไหมก็ไม่รู้ภาษา Java Computer รู้ไหมไม่รู้ครับผม แล้วทำไงล่ะให้มันรู้รวมถึงภาษา Assembly ด้วยที่เราบอกว่าไปพวกเวลน้อยเนี่ยพวก noob เนี่ยภาษา Assembly เนี่ยภาษาระดับต่ำเนี่ยก็ต้อง แปลงกลับมาเป็น Machine Language เหมือนกันก็คือ 0 1 เหมือนกัน ง่ายๆครับ คือ Computer รู้แค่ 0 กับ 1 ไม่ว่าเราเขียน low level language ก็จะต้องแปลงกลับมา ไม่ว่าเราเขียน high level language เขียน C sharp C++ เขียน Java เราก็จะต้องแปลงกลับมาเป็น Machine Language เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม คือง่ายๆ คือ Computer ไม่รู้หรอก add หรืออะไรเนี่ยคำสั่งภาษาทุกภาษาเนี่ย Computer ไม่รู้ รู้แค่ว่า 01 นะ เออ รู้แค่ว่า 01 เพราะอะไรครับ Computer เป็นระบบดิจิตอล ดิจิตอลก็มีแค่ 0 กับ 1 เนาะ ดิจิตอลไม่ใช่ดิจิมอนนะครับผม อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง โอเค พอแปลงมาเป็น 01 เสร็จแล้วเนี่ย มันก็สามารถคุยกับฮาร์ดแวร์ได้เลย คุยกับพวกเมาส์คีย์บอร์ด คุยกับจอได้เลยนะ ผมว่าให้จอแสดงผลตรงนี้ แม้ว่าปกติเนี่ยเวลาเราเขียนคำสั่งเนี่ย บอกพี่ผมเขียน PHP เนี่ยง่ายมากเลยนะ เขียนแค่คำสั่ง echo ใช่ไหมครับผม echo เนี่ย ปุ๊บ เสร็จมาปุ๊บ แสดงออกมาบนหน้าจอได้เลย แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องแปลงกลับมาเป็น 0 1 หมดนั่นเองนะครับผม เพื่อให้ Computer เข้าใจ เพื่อให้ฮาร์ดแวร์เนี่ยสามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับ โดยวิธีการแปลงเรามาพูดถึงวิธีการแปลงกันดีกว่า วิธีการแปลงเนี่ยครับผมก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกันเนาะ โดยรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย นี่ผมไปฝึกการใช้เมาส์ปากกามาจาก part ที่แล้วนะผม 20 นาทีอัดมา เออก็ สูญเปล่า โอเค ต่อมาพูดเรื่องอะไรนะลืม วิธีการแปลงนะผม วิธีการแปลงจากภาษาระดับสูงหรือภาษาระดับต่ำเนี่ย วิธีการแปลง วิธีแปลงจากสูงหรือต่ำเนี่ยมากลายเป็นภาษาเครื่อง ภาษาเครื่องคืออะไร 01 เนาะ คือ Machine Language นั่นเอง ทำยังไงล่ะ วิธีการแปลงมีหลายวิธีมากเลยนะผม แต่วิธีหลักๆเนี่ย3วิธี 1 คือ การใช้งาน assembler assembler คืออะไร คล้ายๆ assembly ใช่ไหมครับ assembler เนี่ย เป็นเครื่องมือครับผมที่เอาไว้ใช้งานนะผมในการแปลงจาก assembly จาก assembly เนี่ยทำการแปลงจาก assembly assembly เป็นภาษาระดับไหน เป็นภาษาระดับต่ำเนาะ assembly มาเป็นภาษาเครื่องนั่นเอง เป็น 01 นี่เป็นภาษาเครื่องนะครับผม ต่อมาไอเนี่ยเราเข้าใจแล้ว คือเราเขียนคำสั่งใน assembly เนี่ยเขียนปุ๊บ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 มา เสร็จแล้วไปเขียนภาษา assembly เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราต้องการให้ Computer สามารถนำไปใช้ได้เข้าใจได้เนี่ย เราต้องใช้ assembler ในการแปลงครับผม 2 คือ compiler เราอาจจะเคยได้ยินนะครับผม P P I L E R นี่ compiler compiler เนี่ยครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในภาษาพวก C plus plus C sharp อย่างเงี้ยผม หรือภาษา C อย่างเงี้ย พวกเนี้ยจะใช้ compiler หมดเลยเนาะ ซึ่งถามว่า compiler เนี่ย มันทำงานยังไงนี่ compiler เนี่ยเวลาปกติเนี่ยเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ เราจะเขียนอยู่ในไฟล์ไฟล์หนึ่งไฟล์ไฟล์นั้นเรียกว่า source code ผมใช้ตัว S ตัวเดียวแล้วกันเนาะ source code ไฟล์ที่เราได้มาเนี่ยคือ source code ใช่ไหมครับ source code เนี่ยก็จะมีโค้ดมากๆเลย โค้ดมากมายเลย source แปลว่าแหล่ง โค้ดเนี่ยก็คือโค้ดนั่นเองนะครับผมง่ายๆเลยก็คือแหล่งของโค้ดเนี่ย โค้ดเวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนอยู่ในไฟล์ไฟล์นึงคล้ายๆ Word Excel เนี่ย ถ้าเกิดเราเขียน Word เราก็ได้ไฟล์ Word มาใช่ไหมครับ ประมาณนั้นครับ เวลาเราเขียนโค้ดเราก็ได้ไฟล์พวกนี้มาเรียกว่า source code พอ source code เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เรานำไปเข้า compiler ครับผม compiler นี่ compiler เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนโรงงานครับผม source code เนี่ยลองคิดว่าเป็นไก่แล้วกันเนาะพอเข้าปุ๊บเข้าไปที่โรงงาน แปลงไก่เป็นอะไรครับ แปลงไก่เป็นลูกชิ้น ไอ้พวกลูกชิ้นเนี่ยเราจะเรียกว่า object code object ผมเขียนว่า obj แล้วกันเนาะแล้วก็ code compiler แปลงไก่แปลงโค้ดของเราเนี่ยให้กลายเป็น object code ครับผมก็คือเหมือนกับโรงงานนี่แหละ โรงงานเอาไก่มาปุ๊บ อยู่ๆออกมาเป็นลูกชิ้น ซึ่งลูกชิ้นเนี่ยถ้าเกิดมีการเรียกใช้เนี่ยมันจะทำการ execute ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะทำการผ่าน executor นั่นเอง cutor เหมือนกับว่าเคยเห็นโปรแกรม .exe ไหมครับ คล้ายๆกันก็คือตอนแรกเนี่ยมันเป็น object code แหละ แต่พอกดโปรแกรมไปปุ๊บ มันจะทำการ execute ออกมาปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วทำไงต่อ มันก็จะแสดงผลไง แสดงผลออกมาผ่านหน้าจอนั่นเอง แสดงผลภาษาอังกฤษว่าไงครับ output ใช่ไหม output ก็คือการนำข้อมูลออกมานั่นเองนะครับผม ออกมาบนหน้าจอ สรุปง่ายๆ ตอนแรกเราเขียนโค้ดใช่ไหมครับ ได้ไฟล์มาไฟล์หนึ่ง ไฟล์นั้นเรียกว่า source code เสร็จแล้วเราเอาเข้าโรงงาน โรงงานนั้นชื่อว่า compiler ใช่ไหมโรงงานก็จะทำการแปลงโค้ดของเราเนี่ยให้กลายเป็น object code ออกมา ซึ่งพอได้ object code ออกมาแล้วเนี่ย <laughs> ก็จะทำงานนะครับผมผ่าน executor นั่นเอง แล้วก็แสดงผลออกมาบนหน้าจอนั่นเองนะครับผม ซึ่งการแปลงเนี่ยภาษาระดับสูงๆเนี่ยให้กลายเป็นภาษาเครื่องแล้วสามารถทำงานบนหน้าจอได้เนี่ย หรือว่าแสดงผลออกมาไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ด อยู่ๆให้กดปุ่มนี้แล้วเมาส์ทำการเปิดขึ้นมาเนี่ยกดปุ่มนี้แล้วเมาส์ทำการปิดขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่าอยู่ๆแสดงข้อมูลออกมาเป็นสีแดงออกมาบนหน้าจอสีเหลืองมาบนหน้าจอเนี่ย ก็จะใช้หลักการประมาณนี้ครับผมก็คือเขียนคำสั่งไว้ใส่ใน compiler แปลงเป็น Object Code แล้วก็ execute มันออกมานะผมทำการเหมือนกับว่า แตกตัว Object Code เนี่ยออกมาคำสั่งออกมาเนี่ยว่า คำสั่งพวกเนี้ยมันรันยังไง แล้วมันก็จะทำการติดต่อกับฮาร์ดแวร์ให้นะผมอย่างเช่นให้จอเนี่ยให้ผมเขียนลงไปบนเมาส์ปากกาเนี่ยฟึบลงมา แล้วให้เป็นตัวอักษรพวกเนี้ยมันก็จะทำการบอกว่าเนี่ย Computer คุณต้องทำอย่างนี้นะ คุณต้องแสดงผลออกมาอย่างนี้นะ คุณต้องทำงานอย่างนี้นะครับผมตัว executor เนี่ยก็จะเป็นตัวในการทำงานให้ นะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวเรียกใช้ object code นั่นแหละนะครับ ต่อมาง่ายๆ อันที่ 3 คือ interpreter interpreter ภาษาอังกฤษ คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ถ้าเกิดเราแม่นๆหน่อยเนี่ย interpreter เนี่ยภาษาอังกฤษคำนี้แปลว่า ล่าม หรือว่าตัวแปลภาษานั่นเอง ตอนแรกเราเขียนโค้ดใช่ไหมครับ เขียนโค้ดออกมาเราได้อะไรเอ่ย source code เหมือนเดิมเนาะ เราได้ source code มา ก็คือแหล่งของโค้ดนั่นแหละ เราเขียนโค้ดใน source ลงในไฟล์ไฟล์หนึ่งแล้วพวกนั้นแหละเรียกว่า source code นะครับ source code เนี่ย จะทำการ ส่งไปที่ interpreter Inter พอผ่าน interpreter เนี่ยคืออะไร interpreter เนี่ยทำหน้าที่เป็นล่ามใช่ไหมครับ คือโค้ดเนี่ยมายังไงปุ๊บมา มันจะเป็นล่ามในการแปลงให้ พอแปลงเสร็จปุ๊บ ก็ให้มัน output ออกมาผ่านหน้าจอเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็คือให้นำ source code เนี่ยผ่าน interpreter มันก็จะรันผลลัพธ์ออกมาให้เราเลย ผลลัพธ์คือ output นั่นเองจริงไหมแตกต่างกันนิดหน่อยคือ compiler เนี่ย ความแตกต่างเนี่ยคือ compiler เนี่ยทำการนำ source code ของเราเนี่ยไป compile ก่อน ในตอน compile เนี่ยครับผมมันก็จะทำการตรวจเช็คข้อผิดพลาดให้ว่ามี syntax error ไหม syntax error คืออะไร syntax error เนี่ยคือ error ประเภทที่ว่าไวยากรณ์ผิดเพี้ยนใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดเราเขียน print p r i n t เนี่ยต้องสะกดว่า p r i n t แต่ว่าเราดันไปเขียน p i n t อย่างเงี้ยครับผม Computer ไม่รู้จักคำสั่งนี้ มันก็จะด่าเรากลับมาเลยครับ ด่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณเขียนผิดนะ ไม่มีคำสั่งนี้นะ แต่มันไม่บอกครับว่ามันจะถูกไง เพราะว่ามันไม่รู้เนาะว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการพิมพ์ว่าอะไร แต่มันจะบอกว่าคำสั่งเนี้ยผิดคำสั่งเนี้ยไม่มีในภาษา เสร็จแล้วปุ๊บจะทำการแปลงเป็น object code ใช่ไหมรอการเรียกใช้ พอเรียกใช้ผ่าน executor ก็จะ output ออกมาผ่านหน้าจอได้เลย แต่ว่า interpreter เนี่ยต่างกันนิดหน่อยครับผม อย่างเช่นว่าเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วใช่ไหมผ่านล่าม เหมือนกับว่าอันเนี้ยเป็นบทความภาษาอังกฤษยาวๆเลย ผ่านล่ามล่ามคนหนึ่งเนี่ยจะทำการแปลให้บรรทัดที่ 1 แปลว่าอะไร บรรทัดที่ 2 แปลว่าอะไร บรรทัดที่ 3 แปลว่าอะไร ถ้าเกิดเจอบรรทัดที่ 4 เนี่ย คุณ เนี่ยมันเขียนผิดนะคำว่า eat อย่างเงี้ย eat ใช่ไหมคุณดันเขียน eatt อย่างเงี้ย ไม่มีคำนี้นะ มันก็จะไม่ output มาให้เรา แต่แตกต่างกันตรงที่เหมือนกับว่ามันจะตรวจเช็คทุกๆ ครั้งนะผมที่ทำการรันขึ้นมา แต่อันนี้มันจะเช็คครั้งเดียวตุ้มบอกว่าคุณทำงานได้แล้วนะ ก็จะกลายเป็น Object Code มาให้ แล้วก็รอทำการ execute ให้เรานั่นเอง หรือว่าทำการรัน แล้วก็ output ผ่านบนหน้าจอนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า interpreter ก็คล้ายๆกันเนาะ ถ้าเกิดพบข้อผิดพลาดหรืออะไรเนี่ย ก็จะหยุดทำงาน แล้วก็แจ้งออกมาว่า ด่ากลับมาว่าคุณตัวเนี้ยมันไม่สามารถทำงานได้เนาะ ก็คือเหมือนกับว่าโปรแกรมเรามีบั๊กแล้วโปรแกรมมันก็จะทำการหยุดไปอะไรไปนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะจัดการกับข้อผิดพลาดนั้นๆยังไง นั่นเองนะครับผม โอเค พวกนี้คือการแปลงจากภาษาระดับสูงหรือภาษาระดับต่ำมาเป็นภาษาเครื่อง เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ Computer รู้จักแค่อะไรครับ รู้จักแค่ 0 กับ 1 เท่านั้นเอง โอเค อย่าลืมมี assembler assembler แปลง assembly เป็น 0 1 แปลงเป็นภาษาเครื่องนะครับ เขียนตรงนี้แล้วกัน ตึ๊บถูก ต่อมา compiler compiler เนี่ยก็พวก C C++ หรือภาษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณนี้ ก็จะทำการแปลงโค้ดที่เราเขียนเนี่ยผ่านเครื่องมือผ่านโรงงานที่ชื่อว่า compiler เนาะแล้วก็แปลงออกมาเป็น object code นั่นเอง รอการเรียกใช้ แล้วก็ทำการ output ผ่านหน้าจอนั่นเอง ต่อมา interpreter เหมือนล่ามเนาะ ก็คือโค้ดมาไง แปล ถ้าเกิดผิดก็จะแจ้งบอก แล้วก็จะหยุดทำงานหรือจะอะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็ output แสดงผลออกมาบนหน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ เพราะว่าบางภาษาอย่างเช่น interpreter เนี่ยอาจจะใช้ใน Python นะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลย ต่อมา รู้จักตัวแปรไหมเอ่ย ตัวแปรเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยในคณิตศาสตร์เราใช้งานยังไง จึ๊บ จึ๊บ ขึ้นไปสิ เวลาเราใช้งานคณิตศาสตร์เนี่ยเราต้องการประกาศตัวแปร x เท่ากับ 10 ใช่ไหม x เท่ากับ 10 เราก็เขียนเลย x เท่ากับ 10 y เท่ากับ 5 ก็เขียนเลยครับ y เท่ากับ 5 5.5 แล้วกัน x บวก y เนี่ยให้ใส่ค่า x บวก y เนี่ยลงไปในตัวแปร z ตัวแปร c เนี่ยก็เท่ากับ x บวก y ใช่ไหมครับ ค่า z เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 15.5 นั่นเองไหนใครตอบถูกมั่งตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับผมโอเคเอาไป1คะแนน ถ้าเป็นตอนเด็กๆอนุบาลก็อาจจะให้เป็นดาวเนาะ ซึ่ง Computer ก็มีเหมือนกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยเกี่ยวกับ Computer เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่า Computer ก็มีตัวแปรเหมือนกัน เราจำเป็นที่ต้องเก็บอะไรครับ เหมือนกับว่าเราเล่นเกมเนี่ยเราต้องเก็บตัวละครเนี่ยตัวละครเราเนี่ยมีเลเวลใช่ไหมต้องเก็บไว้ในไหน ค่าประสบการณ์เราเนี่ย EXP เราเนี่ยเก็บไว้ไหนก็ต้องเก็บไว้ในตัวแปรตัวแปรหนึ่งจริงไหมครับ โดยตัวแปรเนี่ยใน Computer เนี่ยมีหลายประเภทมากๆ การประกาศการใช้งานเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ โดยประเภทตัวแปรเราต้องพูดถึงประเภทตัวแปรก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราบอกว่า x เราบอกว่าประกาศตัวแปร x เนี่ย Computer จำเป็นต้องรู้เนาะว่า x เนี่ยเป็นตัวแปรประเภทไหนเก็บข้อมูลอะไรอยู่ โดยข้อมูลเนี่ย หลักๆเนี่ยถ้าเกิดเราเรียนคณิตศาสตร์มาข้อมูลเก็บอะไรได้บ้างครับ เก็บจำนวนเต็มใช่ไหม จำนวนเต็ม โดยจำนวนเต็มเนี่ยประเภทตัวแปรที่เก็บจำนวนเต็มเนี่ยก็จะเรียกว่า integer นั่นเอง นี่ integer หรือว่าเรียกง่ายๆสั้นๆว่า int int หรือ integer เนี่ยเป็นประเภทการเก็บจำนวนเต็มนั่นเองนะครับผมเป็นประเภทตัวแปรประเภทข้อมูลจำนวนเต็ม ต่อมาเป็นจำนวนที่ติดทศนิยมได้ ติดทศนิยม เรียกง่ายๆว่า float ครับผม int ตัวแปรจำนวนเต็มเก็บ พวกนี้คือ 5 ใช่ไหม5 เป็นจำนวนเต็มไหมเป็น 10 เป็นจำนวนเต็มไหมเป็น ต่อมาพวกติดทศนิยมเนี่ยคืออะไร 3.14 นั่นเอง เห็นไหมมีจุดทศนิยมคือพวกนี่แหละ พวก float นี่นั่นเอง ต่อมาตัวแปรอีกประเภทหนึ่งคือ character หรือว่าตัวอักษรนั่นเอง ตัวอักษร ตัวอักษรคืออะไรล่ะ อย่างเช่น A B C ใช่ไหม character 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 เช่นอะไรบ้างล่ะ การเก็บ A เก็บ B อย่างเงี้ยครับผมตัวอักษรตัวเดียวจะใช้ character เนาะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเก็บกรุ๊ปเลือดเนี่ย เราเก็บใช้ character ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะอะไร character คือตัวอักษรตัวเดียว แต่เรามีกรุ๊ปเลือด AB ด้วยเนาะ AB ที่ติดกันอย่างนี้ ก็ไม่สามารถเก็บได้ครับผมใน character แล้วพวกเนี้ยจะเก็บไว้ในไหน ที่ข้อมูลที่มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวเนี่ย เราจะเก็บไว้ใน string ครับผม หรือสายอักขระนั่นเอง สายอักขระนะครับผม หรือเรียกง่ายๆก็คือข้อความนั่นเอง string S T R I N G หรือว่าข้อความนั่นเองนะผมก็คืออย่างเช่น ab เนี่ยเราเก็บได้แล้วเนาะ ab เราเก็บได้แล้ว หรือว่าคำว่า hello เราก็เก็บได้ ชื่อตัวละครในเกมใช้อะไรครับ ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม double L O เนาะ hello เงี้ย เก็บใน string string นะครับผมเก็บได้เหมือนกัน นี่ string เนาะ หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ เราก็จะมีตัวแปรประเภทหนึ่งชื่อว่า boolean หรือว่าตัวแปรทางตรรกะนั่นเอง เก็บค่าข้อมูลทางตรรกะนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย boolean เนี่ย O O L E A N หรือเรียกง่ายๆว่า bool นะครับผม B O O L ไม่ใช่จอมมารบูหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ตัวแปรทางตรรกะเนี่ย เก็บข้อมูลทางตรรกะเนี่ย ตรรกศาสตร์เราเรียนมาแล้วเนาะ มีค่าเป็นไปได้คือจริงกับเท็จใช่ไหม จริงคือ true T R U E เท็จคือ false นะครับผม F A L S E เนี่ย เก็บค่าได้แค่จริงกับเท็จเท่านั้นเอง โดยหลักๆเนี่ย ประเภทตัวแปรเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ประเภทข้อมูลก็จะมีจำนวนเต็ม จำนวนติดทศนิยมได้ เช่น 3.14 หรือ 4.55 อย่างเงี้ยผมก็จะเป็นตัวแปรประเภทที่ติดทศนิยมได้ เรียกว่า float นั่นเอง โอ้โห เละหมดเลย <laughs> ขอย้อนกลับไปแป๊บนึงนะ จึ๊บ โอเค 3.14 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ติดทศนิยมได้ก็คือ float นั่นเอง ต่อมาคือตัวอักษร ตัวอักษรคืออย่างเช่น A B C อย่างเงี้ย ก็จะเป็น character นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราต้องการเก็บตัวอักษรที่มากกว่า 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว หรือว่าเป็นข้อความ hello สวัสดีครับคุณอะไรก็แล้วแต่ พวกเนี้ยเราจะเก็บใน string หรือสายอักขระนั่นเอง ก็คือตัวอักษรที่มาต่อกันยาวๆ ยาวๆ ยาวๆนะครับผม ก็จะเรียกว่า string ต่อมาพวกทางตรรกะเนี่ย หรือ boolean เนี่ย ก็จะเก็บได้แค่ true กับ false นั่นเองนะครับผม ง่ายๆเลยเนาะ โดยเราต้องจำให้ได้ด้วยว่าตัวอักษรจะมี single quote หรือว่าตัวเนี้ยขีดขีดเนี่ยครอบมันทุกครั้ง แต่ถ้าเกิดเป็นข้อความจะมี double quote หรือฟันหนูเนี่ยครอบมันนะครับผมหน้าข้อความหลังข้อความ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราพิมพ์ เราต้องการแสดงข้อความออกมาว่า print อย่างเงี้ย ซึ่งมันดันตรงกับภาษาหลักภาษาโปรแกรมเลย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องการแสดงข้อความออกมาว่า print บนหน้าจอนะ หรือว่าใช้งานคำสั่ง print นะครับผม ก็คือบอกให้ Computer รู้ว่าเนี่ยคือตัวอักษรนะ มันไม่ใช่คำสั่งนะครับผม เราต้องการใส่ double quote ครอบข้อความ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อความเป็นตัวอักษรตัวเดียวเนี่ย เราใช้ single quote ครอบได้เลยเนาะ เพราะว่าอะไร ตัวเลขทำไมถึงไม่ต้องไม่ใส่ เพราะตัวเลขเนี่ย Computer มันรู้อยู่แล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันมานำมาคำนวณได้นะครับผม เช่น 5 บวก 5 อย่างเงี้ย Computer รู้ Computer สามารถคำนวณได้ แต่บางทีเนี่ยเราดันทะลึ่งใส่ยังไงครับ ใส่ double quote หรือใส่ single quote เนี่ยครอบ 5 ไป มันจะไม่ใช่ตัวเลขแล้ว อันนี้คือข้อความที่เป็นเลข 5 แต่ไม่ใช่ตัวเลข ข้อความเนี่ยนำมาบวกลบคูณหารกันไม่ได้เนาะ เนี่ยข้อความบวกกันเงี้ย ข้อความ 5 บวกข้อความ 5 เนี่ย มันจะได้ผลว่า 10ไหมครับ คำตอบคือไม่ใช่นั่นเอง แต่ถ้า5บวก5อย่างเงี้ยได้ 10 ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นข้อมูลประเภทไหนครับ int ข้อมูลประเภทตัวเลขจำนวนเต็มสามารถบวกลบกันได้ แต่ถ้าเกิดใส่ single quote หรือ double quote เนี่ยตัวฟันหนูเนี่ยครอบเนี่ย มันจะคิดว่าเป็นข้อความ ซึ่งข้อความบวกลบคูณหารกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะว่าตัวนี้คือตัวแปร หรือตัวข้อมูลเนี่ย data type เนี่ยพวกนี้เรียกว่า data type เนาะหรือว่าประเภทข้อมูลเนี่ย ประเภทว่าอะไร data type เขียนนี้นะครับ D A T A T Y P E หรือประเภทข้อมูลนั่นเอง ว่าพวกนี้คือข้อมูลประเภทอะไรเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันว่าพวกเนี้ยข้อมูลพวกเนี้ยเป็นข้อมูลประเภทอะไรนะครับ โอเค เรามาลองดูตัวแรกกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดผมต้องการเก็บข้อมูล ที่เขียนว่า BorntoDev อย่างเงี้ย เขียนเป็นชื่อ channel ผมเลย เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักษรยาวๆอย่างนี้ต้องมี double quote ครอบใช่ไหมหรือเครื่องหมายฟันหนูครอบนั่นเอง ตัวนี้ ใช้ชนิดข้อมูลอะไรครับ string ใช่ไหมคือข้อความสายอักขระนั่นเอง ยังไม่แม่นกลับไปดูใหม่นะ ต่อมาผมต้องการเก็บเลข 19 ครับผม มันสามารถเป็นตัวแปรประเภทอะไรได้บ้าง ประเภทข้อมูลอะไรได้บ้าง 19 เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมจำนวนเต็มเก็บในไหน int นั่นเอง แต่ว่าในกรณีนี้เก็บใน float ได้เช่นกันครับ float คือติดทศนิยมใช่ไหม ซึ่งตัวเนี้ย 19 เนี่ย ถ้าเกิดเก็บใน int ก็จะเป็น 19 เพียวๆ แต่ถ้าเก็บใน float มันจะกลายเป็น 19.00 นั่นเองนะครับผมก็คือเลขที่ติดทศนิยมได้นั่นแหละ เนาะ แต่ว่ามันสามารถเก็บใน int หรือเก็บใน float ก็ได้ เพราะเป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับผม แล้วถ้าผมต้องการเก็บ 3.99 ล่ะ ผมเก็บในไหน ผมต้องเก็บใน float ใช่ไหมเพราะว่าผมเก็บทศนิยมด้วย ผมไม่สามารถเก็บใน int ได้เพราะว่าอะไร ไม่งั้นทศนิยมมันจะหาย แล้วประเด็นสำคัญคือมันจะแจ้งเตือนว่า error นั่นเองนะครับ เพราะว่า คิดดู ค่าที่เป็นไปได้ของ int เนี่ยหรือจำนวนเต็มเนี่ยอาจจะมีสมมุติว่าเก็บได้100ตัวสมมุตินะครับ จริงๆเก็บได้เป็นล้านเลย0ถึง100 ใช่ไหมครับ แต่ float เนี่ยเก็บ 0.1 ก็ได้ ไล่ไปจนถึง 100 ก็คือ 0.1 0.2 0.11 0.1111 เงี้ย float เก็บได้ ซึ่งแน่นอนไอ้ตัวเนี้ยขนาดมันใหญ่กว่าอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่า range หรือช่วงมันกว้างกว่านั่นเอง แน่นอนว่ามันไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับผม ในกรณีที่เป็นตัวเลข ที่ติดทศนิยมไม่สามารถนำ int มาใส่ได้ ใส่ int ไม่ได้นั่นเองจำไว้มั่นใจ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนเต็มอย่างนี้ สามารถใส่เป็นทศนิยมพวกนี้ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าไอเนี่ยขนาดมันใหญ่กว่า พอเก็บเป็น float เมื่อไหร่ มันก็จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ให้เราทันทีนะครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการเก็บข้อความ ว่า 100 ล่ะ ข้อความคืออะไรครับ string นั่นเองใช่ไหม string String แม้ว่าจะเป็น 100 แต่เราเก็บเป็นข้อความเราไม่ต้องการนำมันมาคำนวณทางคณิตศาสตร์อะไรเลย ไอ้พวกเนี้ยนำมาบวกลบคูณหารกันได้ปกติ บวกลบหารหรือคูณเนี่ยได้กันตามปกติ แต่ตัวเนี้ยข้อความ 100 เนี่ยอย่างเช่น เราแค่จะบอกว่า สวัสดีครับ คุณได้อยู่ชั้นที่ 100 แล้ว เราไม่ต้องการบวกลบคูณหารหรืออะไรกันก็แล้วแต่เราเก็บเป็นข้อความ หรือว่าเก็บเป็นบ้านเลขที่อย่างเงี้ย บ้านเลขที่ไม่มีใครมาบวกลบคูณหารกันเนาะ เราก็เก็บเป็น string ได้เลยนะครับผม อย่างเช่น 100/5 อย่างเงี้ย ก็เก็บเป็น string 100/6 อย่างเงี้ยครับผม ก็เก็บเป็น string ได้เลยเนาะ แล้วถ้าเกิดผมต้องการเก็บข้อความไอตัวอักษรตัวเดียวล่ะ เก็บว่าตัว h แล้วกัน เก็บตัวเดียวอย่างนี้ ต้องมี single quote ครอบใช่ไหม single quote ก็คือขีดขีดเดียว ถ้าเป็นข้อความคือ double quote หรือฟันหนูนั่นเอง ตัวนี้ใช้อะไร ใช้ char นั่นเองนะครับผม ก็คือตัวแปรประเภท char นั่นเอง หรือว่าข้อมูลประเภท char นั่นเอง หรือว่าตัวอักษร character นะครับผม ก็คือ character คือข้อมูลตัวเดียวนั่นแหละเนาะ ง่ายๆเลย โอเค ก็ลองกลับไปดูนะครับ BorntoDev พวกนี้คือ string เพราะว่าเป็นข้อความยาวๆ 19 เพียวๆ อย่างนี้ แน่นอนเป็นตัวเลขจำนวนเต็มก็ได้ หรือเป็นทศนิยมก็ได้ ถ้าเกิดเก็บเป็นจำนวนเต็มก็คือ 19 เพียวๆ ถ้าเกิดเก็บเป็นทศนิยมก็เป็น 19.00 เนาะ ถ้าเกิดเป็น 3.99 ล่ะ แน่นอนต้องเป็น float แน่นอน เพราะว่าเป็นทศนิยม ต่อมาเก็บข้อความว่า 100 ยังไงข้อความก็ต้องเป็น string เนาะ แล้วต่อมาเก็บข้อความว่า h ไอเก็บตัวอักษร h ตัวเดียวก็เป็น character นั่นเองสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม ผมคิดว่าคงไม่เซฟแล้ว error อีกละเนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดมีข้อความมีอะไรสงสัย ก็สามารถโพสต์ในแฟนเพจหรือว่าคอมเมนต์ลงในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ